สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านจ้าวันนี้มาพอกับสาวป๊อบอีกคือเก่าจ้าพี่น้องพอกันในเสาร์ของวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้สาวป๊อบพาเข้าป่าหาเก็บเห็ดอีกคือเก่าจ้าพี่น้อง พิกัดหมายของเฮากับป่าน้องเมกอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีอีกคือเก่าละจ้า วันนี้พาเข้าป่าแต่เช้าเด้อจ้าพี่น้องเบิ่งว่ามื้อนี้สีหมานเฮ็ดหยังแหน่จ้าพี่น้องสินำความหมานมาฝากพี่ฝากน้องอีกบ่จ้า ไปกันเลยจ้า เห็ดแดงนะจ้ะพี่น้อง อากาศเช้านี้เริ่มเย็นแล้วเด้อจ้ะพี่น้องคาดว่าบ่เกินสี่ห้ามื้อ ก็คงสิได้เก็บเห็ดบดอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ลงเห็ดขาวดินบานพี่น้อง โอ้เป็นขาวๆเลยจ้ะ เอาน้ำมาจ้ะพี่น้อง พาดเอาดอกนี้ก่อนจ้ะ เอา ดูกันยาวๆเลยจ้ะพี่น้อง เห็ดขาวดินเห็ดหนาขาวมีแต่ขา ดีจ้ะ อีกจ้ะ ถ่ายทำคนเดียวก็สิบ่ปานใดเด้อจ้ะพี่น้อง เอามื้อนี้อากาศก็เริ่มเย็นคักเลยจ้ะพี่น้อง พี่อีกจ้ะ อากาศก็เริ่มแปรปรวนจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวหอนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนจ้ะพี่น้อง พี่อีกจ้ะ มื้อนี้หาเห็ดนำความหมานมาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่าละจ้ะ ส่วนเห็ดกอยังบ่ทันได้ไปตามเด้อจ้ะพี่น้อง เห็ดหน้าขาวก่อนจะเสานี่ หลายแห่งโอ้ยสะอ่อนคักจ้ะพี่น้อง นี่แต่ดอกงามๆ พีกจ้ะ นำมาจ้ะยาวๆเลยจ้ะพี่น้อง ยาวๆเลยจ้า ขาไปตัดที่หลังเด้อจ้ะ พีก โผดโผเห็ดขาวดินพี่น้องมาโผดมาโผจ้ะพี่ หมู่เดียวกันเด้อจ้ะพี่น้องพี่ เมื่อวานนี้มาบ่ทันเพิ่น <laughs> เมื่อวานมาบ่ทันก็เจ้าจ้ะพี่น้องก็เจ้าเก็บไปก่อน พี่จ้ะ ฮะเก็บเห็ดน้ำสาวปอบเด้อจ้ะ เป็นกำลังใจให้สาวปอบได้เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง ไปตัดขาที่หลังเด้อจ้ะ คนละครึ่งจ้ะพี่น้อง พี่จ้ะ พี่น้องเป็นขาวๆเลยบาดพูด แนมเห็นเป็นขาวๆเมนเบิดเด้อจ้ะ โอ้มันสีมันแต่เสาเถอะจ้ะพี่น้อง พี่อีกจ้ะ เห็ดขาวดินจ้ะพี่น้อง พี่อีกจ้ะ แดนเบิดจ้ะพี่อีก กันยาวๆมาเลยจ้ะพี่น้อง ถ่ายคลิปผู้เดียวกะสิบ่ปานใดเด้อจ้ะพี่น้อง ตานาก็บ่อยู่ จำเป็นก็ต้องถ่ายคลิปคนเดียวละจ้ะรอตานากลับมาเนาะจ้ะพี่น้อง พี่อีกจ้ะตูมนึง ขาไปตัดที่หลังเด้อจ้ะ พอเฮ็ดขาวดินลายแห้งจ้ะพี่น้อง ออกตามคำโอ้ยพี่ไต่ห่มใหม่ พี่อีก ไว้หลังจักสิไปทางใดพี่น้องลายแห้ง ห่มที่สองเด้อจ้ะนี่ ส่วนเห็ดแดงนายังบ่ทันได้เข้าเลยจ้ะ พี่อีกจ้ะ เป็นตัวหนึ่งที่ไต่ เห็ดน้ำมองแกงหวานเด้อจ้ะพี่น้อง ขาดว่าบ่เกินสี่หามือจ้ะพี่น้อง ได้เก็บแต่เห็ดบด มื้อนี้ก็หนาวหนาวจ้ะพี่น้องอากาศเริ่มเย็นเริ่มมีหมอกแล้วจ้ะเสาร์นี้ เสาร์ของวันที่สิบแปดเด้อจ้ะพี่น้อง สิบแปดพฤศจิกายน อากาศก็เริ่มเปลี่ยนจ้ะอ้าวนำกันมายาวๆเลยจ้ะ พี่จ้ะ โอ้ยพี่เหม็นปึ๊ดจ้ะพี่น้อง จักสิอวยไปทางใดกล่องมาโผดมาโผเห็ด โอ้ย พี่จ้ะ มันเห็ดขาวดินเลยเด้อจ้ะพี่น้องเสานี่ มาจ้ะ โอ้ผี ย้อนหลังจ้ะพี่น้องย้อนหลัง อันนี้โครงการ คนละครึ่ง ดอกหน่อยเป็นก็หลายหลายจ้ะพี่น้อง ยาวๆเลยจ้ะ เอาเก็บเห็ดน้ำสาวปอบเด้อจ้ะพี่น้อง เช้านี้ก็จะเป็นเห็ดขาวดินละจ้ะ เอาก็มันมาฝากอีกคือเก่าละจ้า ถ้าก้นมันนี่พักไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเมื่อยแห้ง ว่านจนไข่เลยจ้ะพี่น้อง ก้นมันลายมือเลยจ้ะพี่น้อง ดอกนึงจ้ะอู้ย ดอก ดอกดอกจ้ะ บางช็อตบางตอนกับบ่ได้ถ่ายเด้อจ้ะพี่น้อง เปลี่ยนหม่องเปลี่ยนไม้ไปเรื่อยๆจ้ะ แต่ว่าเห็ดขาวดินน่ะหลายคักละจ้ะพี่น้องเช้านี้ อะ หลุนเบิ่งไม้ใหม่จ้ะพี่น้อง ว่าสิมันเห็ดหยังแน่จ้ะเห็ดกอปัสแบงจ้ะหมองเพิ่นเคยออกเห็นดอกหนึงจ้ะพี่น้อง แดงหนาดอกหนึงจ้ะ อืม เห็นเห็นเห็นเขียวดอกหนึงจ้ะพี่น้อง สวยๆเลยจ้ะ งามจ้ะพี่น้อง เอาขับรถมาทางพอเฮ็ดเพิงคือเก่าจ้ะพี่น้องมองเก่าจ้าเมื่อวานนี่หาคือบ่เห็นเนาะดอกหน่อยบ่ขาวจ้ะพี่น้องเขาบ่เก็บกันหลายแห้งจ้ะ แต่ดอกงามๆพี่จ้ะพี่น้อง ถอยหลังมาจ้ะพี่น้อง โอ้ยแนมไป โผดโผโอ้ยตามโพน แม่นเบิดจ้ะ ยังมาพูดมาพูดทบาน เห็ดขาวดินจ้ะพี่น้องโอ้บัง มุมไกลมุมสูงจ้ะพี่น้องปวดขางโพนแม่นเบิด นี่แต่เห็ด เอาเห็ดขาวดินบางช็อตบางตอนกะบ่ได้ทายเด้อจ้ะพี่น้องเก็บเลยจ้ะมันหลายแหง ก็บ่ทายก็ ดอกมันงามแหงดอกหนาจ้ะพี่น้อง ขาบักใหญ่ ดอกหน่อยขึ้น แม่นเบิด พี่ มุมไก่ แม่นเบิดเด้อจ้ะพี่มันขาวๆอยู่ ป๊าดพี่น้อง พูดแนมเบิ่งขาวๆ แต่ว่าสิแนมเห็นยากเด้อจ้ะเพราะว่าเป็นสีขาวจ้ะพี่น้อง อ๋อ มันเห็ดขาวดินนี่แหละจ้ะพี่น้องคำว่าเก็บก็สะอ่อน เพิ่นออกคักออกแน่ออกโพดออกถ้วยพี่น้องมึงแน่ล่ะ โอ้ยมีกันยาวๆเลยจ้ะพี่น้อง ขานี่มันตัดไปที่หลังแล้วจ้ะ ไต่ทองค้อนจ้ะ โอ้ยผมพี่ มาเด้อจ้ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจ้า เก็บเห็ดขาวดิน เห็ดหมอกจ้ะพี่น้อง โอ้ย น้ำมาจ้ะ พี่ ว่าสิบ่ทายเพิ่นจ้ะพี่น้องมันหลายแห้ง โอ้ย พี่จ้ะ โอ้ยเก็บมันมือเลยจ้ะพี่น้อง โอ้โหเห็ดขาวดินเก็บไปเก็บมาพอเห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกยังไม่ออกสิบัน ไปเก็บมาพอหอดเห็ดปวกเห็ดนาหวานก็มีจ้ะพี่น้อง เปลี่ยนไม้ เขาไม้เห็ดเพิงเห็ดแดงหนาแหละจ้ะพี่น้อง เพิ่งเห็นสองดอกจ้ะ เพิ่งขลาจ้ะพี่น้องหนาหนาวเพิ่นสิออกดำดำหลังแตกๆเด้อจ้ะ รวมเดินทางไปน้ำกันยาวๆจ้ะพี่น้อง นี่ก็มันเห็ดดอกเห็ดร่วมละจ้ะ หลักๆก็สิเห็ดนาขาวเด้อจ้ะพี่น้องหลายแห้ง เลาะออกตามค่ำจ้ะ มีเบิดสุโฮมจ้ะพี่น้องเห็ดนานี่ เฉพาะเห็ดไอ้นาขาวเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเห็ดร่วมนี่ เห็ดดอกเห็ดร่วมยังบ่ทันเห็นปานใดจ้ะ เห็ด นาเหลจ้ะพี่น้องโอ้ยสีเหลแห้งหลายจนจำชื่อก็บ่ได้เห็ดแดงหนาดอกนึงจ้ะตุ้มนึงจ้ะงามๆจ้ะพี่น้องฤดูนี่ละจ้านางเอกในงาน นี่จ้ะนี่ไง ดอกนึงจ้ะ ดอกนึงจ้ะพี่น้อง โอ้ยงามๆเลยจ้ะ จ้ะ หนาหวานจ้ะโอ้ยคุณเนาะหนาหนึ่งนี่ถึงจ้ะพี่น้องจ้ะ สีแดง สะท้อนแสงเลยจ้ะ นี่จ้ะ ขางกันเลยจ้ะพี่น้อง ขาหน้าตายลายหลอก นี่คือใบตอง บ่เห็นจ้ะพี่น้อง แต่ว่าแนมลงก็บ่เห็นจ้ะพี่ดอกหนึ่ง เฮ้ ไก่นี่เด้อจ้ะดอก หวานอีกดอกหนึ่งจ้ะ อันนี้จ้ะ อุ้ย ปีกายนี่เป็นสิออกเป็นหมู่จ้ะพี่น้องปีนี้ออกมองละดอกจ้ะ ไปต่อเปลี่ยนหมองเปลี่ยนไม้ไปเรื่อยจ้ะพี่น้อง ขาวจ้ะพี่น้อง งามจ้ะ หลังซ้ำจ้ะ จ้ะ โอ้ต้นบ่ได้เลยจ้ะ ดอกนี้จ้ะ โครงการจ้า ดอกก็แข็งงามอยู่เด้อจ้ะแต่ว่าบักหอยแถวจ้ะ หลังซ้ำจ้ะพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้แดดแจ่มเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อเช้านี้หนาวหนาวจ้ะพี่น้อง สวยมากกะแดดออกจ้ะ อ่ะลุ้นความหมานนำกันไปยาวๆจ้ะพี่น้อง สิมันหน่อยมันหลายเนาะจ้ะ หน้าขาวจ้ะ สองดอกจ้ะ โอ้เฮ็ดนาแหล่ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่ง ดอกดินจ้ะ เห็ดขาวดิน นี่จ้ะพี่น้อง หลังเขียวจ้ะโอ้ย เป็นเชื้อ มาสิบเก็บพี่น้อง มาปวดมาผุที่เห็ด พี่ เป็นหกขาวทั้งในแม่นเบิดจ้ะพี่น้อง ขาวดินจ้า เนี่ยแหละจ้ะพี่น้องพูดเป็นหมูเลยจ้ะเอาทุกคนจ้ะ นี่แต่ดอกใหญ่ๆงามๆจ้ะพี่น้อง เป็นเป็นเชื้อจ้ะ แต่ดอกใหญ่ๆขาใหญ่ๆหมกๆจะห่มนี่ นี่จ้ะพี่น้อง เห็ด ห่มนี่ เก็บแต่เสียดายจ้ะ เพราะมันหลายแห่งจ้ะพี่น้อง แม่นเบิดจ้ะเห็ดขาวดิน พูด ข้างใน มาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดน้ำสาวปอบมาพูดมาพูดขาวเต็มถีบเลยจ้ะ มีแต่ดอกงามๆดอกนี่ไงหน้าหนา พูดผู้บกโม่บกแตงพี่น้อง สองเด้อจ้ะนี่กูเต็มมือเลยจ้ะพี่น้อง อุ้ยเต็มมือก็แน่เบิ่งแน่จ้ะพี่น้องพี่ เป็นขาวๆอยู่พุ่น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  โอ้ยพุ่นพุ่นพุ่นมีแต่เห็ดจ้ะพี่น้อง เอาเอาสักก้อนดอก โอ้ยโผดโผ นี่อีกจ้ะ เอาว่างไว้สักก้อนจะเห็ด พี่อีกจ้ะพี่น้อง พี่อีก อืม พี่ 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 โอ้ยพี่น้อง เอฟซีคนใดอยากเก็บเห็ดขาวดินมาเด้อจ้ะป่าน้องเมกเลาะคำมาเลยจ้ะพี่น้อง แม่นวัดจะเลาะคำ ขาวดินจ้ะพี่น้อง พี่อีก พูดถึงจ้ะพี่น้องโอ้ ใหญ่มือ แม่นวัดจ้ะเห็ดขาวดินโอ้ยขาดจ่อย โอ้ยดอกพี่ สองดอก มุมไกลเด้อจ้ะพี่น้องเห็ดหลายแห้ง เก็บเห็ดน้ำสาวปอบเด้อจ้ะ มันนี้โพดเห็ดขาวดินละจ้ะ หลายคัก เป็นขาวๆเลยจ้ะพี่น้อง โคตรโพเห็ดขาวดิน นี่แต่ดอกใหญ่ๆงามๆจ้ะ จ้ะพี่น้องดอกคน โอ้ยเด้อจ้ะพี่น้อง ตุ่มเห็ดไข่ เด้อจ้ะพี่น้องขา อืม พี่ ป๊าดพี่น้อง เป็นผง ขา เป็นหมู่เป็นแผ่นเลยจ้ะพี่น้อง ทั้งหมดจ้ะ พี่จ้ะ เป็นหมู่เป็นแผ่นเลยจ้ะพี่น้อง ทั้งหมดจ้ะ พี่จ้ะ เห็ดหลังสั่งจ้ะพี่น้องโอ้ยดอกแบบงาม ฮัดพี่น้อง โอ้ยเห็ดหลังเขียวดอก ผู้ใดก็กายผู้ใดก็กายเบิ่งแน่ล่ะ ฮัด พุดโพ เฮ้ย หลังสั่งจ้ะ สำหรับคลิปวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อแป๊บเดียวเขามากลางเดือนแล้วเด้อจ้ะพี่น้องใกล้จะสิ้นปีแล้วจ้ะ อ่ะเบิ่งยอดได้ยอดหมานมื้อนี้จ้ะพี่น้องก็ถือว่าหมานสุดยอดอลังการอีกคือเก่าจ้ะ สำหรับเสาร์ของวันที่สิบแปด อ่ะหมานไปสองกระตาเด้อจ้ะพี่น้องหลักๆก็จะเป็นเห็ดหน้าขาวหรือเห็ดขาวดินแกงแซ่บคือเก่าแหละจ้ะพี่น้องแกงหวานคือเก่าจ้ะพอเป็นเห็ดน้ำหมอกเนาะจ้ะ อ่าสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้เด้อจ้ะพี่น้อง ชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องเลาะป่ากับตาหนาไว้นำเด้อจ้า มื้ออื่นคอยรอลุ้นนำสาวป๊อบเด้อจ้ะพี่น้องว่าสาวป๊อบสิพาไปป่าใดไม้ใดแล้วก็หมานเฮ็ดหยังแหน่จ้ะพี่น้อง คาดว่ามื้ออื่นสิไปกวนมันแซงอีกแล้วจ้ะ อ่าสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ละจ้ะพ้อกันใหม่คลิปใหม่มื้ออื่นจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า